จริงๆพรุ่งนี้นี่เป็นวันที่ครบรอบปีหนึ่งที่แบบไม่เจอพ่ออะค่ะ วันนั้นที่ไปทำงานก็คือ ล่าสุดที่กลับบ้านก็คือปีที่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ วันที่8ปีที่แล้วเดือนนี้นะคะก็คือเขาไปส่งเนี่ยค่ะ แล้วอยู่มาวันนึงก็ไม่เจอเขาเนี่ยค่ะมัน ไม่ใช่อะค่ะ รู้สึก มันอธิบายไม่ถูกนะคะ
มันคงเสียใจเนาะคือ ด้วยส่วนตัวของพ่อแล้วอะครับ แกเป็นคนระมัดระวังตัว ที่สุดแล้วของสำหรับทุกคนและตัวกันเองทั้งทุกคนในบ้านแกเป็นคนระมัดระวังตัวที่สุด ตอนแรกที่เพื่อนแกโทรมาหาเนี่ยตอนนั้นนอนอยู่เนาะ ผมยังไม่คิดเลยว่าผมยังอยากจะล้มตัวนอนต่อคิดว่ามันเป็นฝันด้วยซ้ำอ่ะ ตอนนั้นที่คิดได้คือ แม่จะอยู่ยังไงเพราะว่าแม่อยู่กับแกแค่2คน เราทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมเราจะเดินต่อยังไงอ่ะ
นี่คือความรู้สึกของผู้ที่สูญเสียพ่อ จากเหตุการณ์ที่มีนักศึกษาเมาแล้วขับ ชนกลุ่มนักปั่นจักรยานที่จังหวัดเชียงใหม่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 3 ราย สร้างความสะเทือนใจทั้งกับกลุ่มนักปั่นจักรยาน และผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมาก เครือข่ายผู้ใช้จักรยานประเทศไทย จึงร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และตัวแทนครอบครัวผู้สูญเสีย จัดกิจกรรมปั่นรณรงค์เชิญชวนร่วมลงชื่อสนับสนุน เพื่อให้ใช้มาตรการลงโทษขั้นสูงสุด เมาขับ เท่ากับจับขัง
สำหรับจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยต้อง ฝากขอบคุณถึงผู้อำนวยการสำนักหนึ่งของสสสนะครับ ได้มีความคิดว่าจากเหตุการณ์จักรยานที่ประสบอุบัติเหตุที่เชียงใหม่ แล้วก็ตรงรามอินทราแล้วก็อีกหลายๆเคสต่อเนื่องมา ก็มีความคิดว่ามาตรการ ควรจะมีมาตรการบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุลดความสูญเสีย ในเครือข่ายผู้ใช้จักรยานทั่วประเทศไทยซึ่งเรามีจำนวนหลายแสนคน นะครับคิดว่า เราน่าจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะหยุดยั้งความเสียหายนี้หรือว่าลดปริมาณการสูญเสีย ทั้งชีวิตและทรัพย์สินที่เกิดขึ้นโดยใช้มาตรการยาแรง แล้วก็ได้มีสถิติจากทางมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ย ได้ชี้ให้เห็นถึงตัวเลขการสูญเสียชีวิตปีหนึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ย 24,000 ราย ซึ่ง 24,000 รายเนี่ย เกือบ 50% หรือประมาณ 12,000 รายที่เสียชีวิตจาก คนเมาแล้วขับ เราก็เลยมีความเห็นว่าเราควรจะมีการขับเคลื่อนในกิจกรรม ซึ่งทำให้มีผู้ที่มีส่วนร่วมทั้งประเทศเนี่ยคือผู้ใช้จักรยานเนี่ยร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ยนะครับ รวบรวมรายชื่อผู้ที่เห็นด้วยว่าควรจะมีมาตรการการใช้ยาแรงกับ ผู้ที่เมาแล้วขับอย่างไร
ประเด็นที่เรากำลังจะรณรงค์ณขณะนี้นะครับ ไม่ใช่การปรับเปลี่ยนกฎหมายหรือร่างกฎหมายหรือเขียนกฎหมายขึ้นมาใหม่ เราพบว่ากฎหมายของประเทศไทยที่มีอยู่ขณะนี้ พอใช้ได้แล้วนะครับ เพียงแต่เราไม่บังคับใช้ ให้มันจริงจัง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เรากำลังจะเรียกร้องตอนนี้ เราพบเลย ว่าคนเมาเนี่ย ไม่เกรงกลัวที่ จะออกไปขับรถ ไม่ใช่เขาไม่รู้นะครับรู้ว่าไม่ดี แต่เขาคิดสละตะแล้วเนี่ย มัน ไม่น่ากลัว เพราะฉะนั้นเราเชื่อ และเราก็เห็นตัวอย่างมาจากต่างประเทศแล้วว่าการที่ใช้โทษรุนแรงไม่ใช่ว่าเราจะเอาคืนจากพวกที่เมาแล้วขับนะหรือ อะไรอย่างที่เขาว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ย จริงๆแล้วโทษตรงนี้เราอยากจะให้มองว่ามันเป็นการที่จะมาป้องปราม ไม่ให้คนที่คิดจะทำทำ ตรงนี้มีผลนะครับเขาศึกษากันมาเรียบร้อยแล้วว่าโทษที่แรงสามารถที่จะป้องปรามคนที่คิดจะไปทำเนี่ย ให้มีความคิดใหม่ได้ว่าฉันไม่ทำละเพราะไม่สามารถรับได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการจำคุกหรือกักขัง
ตัวแทนนักปั่นจักรยานได้เดินทางออกจากจังหวัดต่างๆ ทุกภาคทั่วประเทศ อาทิจังหวัดปัตตานี ระยอง หนองคาย และเชียงใหม่ นำรายชื่อสนับสนุนมาตรการ เมาขับเท่ากับจับขัง และเชิญชวนประชาชนร่วมลงชื่อระหว่างการปั่นรณรงค์ โดยออกเดินทางตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมตามลำดับ มาถึงกรุงเทพพร้อมกันในวันที่ 8 มิถุนายน และในวันที่ 9 มิถุนายน ขบวนนักปั่นจักรยานทั้งสิ้นกว่า 100 คน พร้อมด้วยตัวแทนผู้สูญเสียทั้งสองครอบครัว ปั่นจักรยานเข้าพบนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ทำเนียบรัฐบาล มอบช่อดอกไม้และขอบคุณนายกรัฐมนตรี ที่ให้ความสำคัญกับนโยบายการลดอุบัติเหตุทางถนน ที่มีสาเหตุมาจากการเมาแล้วขับ และนโยบายส่งเสริมการใช้จักรยาน โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณตัวแทนกลุ่มผู้ใช้จักรยานทั่วประเทศที่มาให้กำลังใจ และได้กำหนดให้อุบัติเหตุทางถนนเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนที่ทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วม โดยเฉพาะการเสริมสร้างวินัย การเคารพกฎหมาย ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุจราจรที่ยั่งยืน จากนั้นขบวนนักปั่นได้เดินทางต่อไปยังศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ ยื่นหนังสือถึงนายดิเรก อิงคนินันท์ ประธานศาลฎีกา เพื่อขอให้ศาลใช้ดุลพินิจในการตัดสินคดีเมาแล้วขับ โดยบทลงโทษสูงสุด คือการจำคุกหรือกักขังโดยไม่รอลงอาญา นอกจากนี้ยังได้มอบรายชื่อส่วนหนึ่งของการสนับสนุนมาตรการเมาขับเท่ากับจับขังในครั้งนี้ด้วย และทั้งหมดนี้คือความร่วมมือและพลังอันยิ่งใหญ่ เพื่อหยุดพฤติกรรมและความสูญเสียจากการเมาแล้วขับ สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน ร่วมกันลงชื่อสนับสนุนมาตรการเมาขับเท่ากับจับขัง ได้ที่เว็บไซต์มูลนิธิเมาไม่ขับ www.ddd.or.th